เอาคักปะนี่เอา
โอ้ ตัวใหญ่เลย2 โลเลยครับ
2 โลได้อยู่ครับ
มึงจะ กำมือกำยางแม่
หินกับไรลมโอ้ เบิ่งมือกับคนหน่อยนะครับเบิ่งปากกับคนหน่อยเด้อบัดนี้
นี่นะครับโอ้บัก 2 โลเลยครับเดี๋ยว
คักเลย คุณน่ะ
สุดยอดเลย
เอายกสู้พี่น้องเบิ่งอีกจักลูกนะครับ
ใส่
โอ้โอ้โอ้โตโตโต
บ่มี มันบ่มีตายดอกนะ
เบิ่งครับเบิ่งนะ ปาดเขาคนครับเบิ่งเด้อยกให้ดีครับ
ใหญ่ดีครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ดี
นี่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผู้กำลังรับชมช่อง YouTube บอยหนองบัวครับ มื้อนี้วันหยุดครับ12 สิงหาวันแม่แห่งชาติ แต่ว่าตอนแรกมีโปรแกรมกันว่าจะไป เที่ยวในเมืองครับ แต่พอดีทีมงาน หมู่พวกอยู่ใกล้ๆกันเพิ่นหยุดครับเพิ่นหยุดเพิ่นก็เลยว่าจะมาตกปลา บัดที่นี้ก็เลยเปลี่ยนแผนครับบ่ไปห้างแล้วบ่ไปในเมืองแล้วครับก็ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องผู้เพิ่นสิมาเล่นน้ำ ก็เลยพากันมาเฮ็ดนี่แหละครับผสมอาหารไว้ก้นเงียขี้เดียนไว้ นี่ครับคักขนาด ใช้บาเทศไปถาครับ พากันเตรียมเบ็ดเตรียมเงียเตรียมนี่แหละครับ หัวอาหารกับหัวอาหารงัวไปแช่น้ำให้มันละลายครับอีหยังเนี่ย
ผู้มากกับแจ็คซิมาบ่พูดเนี่ยครับ เตรียมไว้
<laughs> ผู้หมู่เพิ่นนัดนะครับตอนแรกเพิ่นว่า10 โมงว่าซั่นครับ 10 โมงครึ่งจะมาแต่ว่าตอนนี้11 โมงแล้วครับท่านเห็นเพิ่นมาอยู่ครับ เพิ่นว่าข้าจันเพิ่นมากะพวกผมก็สิบ่ไปตลาดพวกผมก็เลยว่าเอา มาเล่นน้ำเพิ่นครับให้เพิ่นมาเล่นน้ำเดี๋ยวต้อนรับเพิ่นครับเฮ็ดอาหาร ปลาเฮ็ดนี่แหละครับเตรียมเบ็ดเตรียมหยังไว้ทากันแล้วรอเพิ่นมาครับ คันบ่มาก็สิฟ้าวครับ จักสิมาบ่มาดอกเบิ่งก่อน สูตรก็มีหยังหลายครับมีหยังใส่บาท
เขากับหัวหันนะ
<laughs> ข้าวเหนียวครับตอนแรกใส่ขนมปังเอาก็ได้ครับแต่ว่าได้ขึ้นไปช็อปว่าได้ขึ้นไปร้านค้าครับก็เลยเอาข้าวเหนียวคั่นใส่เลย ข้าวเหนียวผสมหัวอาหารผสมน้ำมีหยังอีกวะ
ว่าสิใส่ไข่แล้วเนาะ
ใส่ไข่น้ำครับจักหลายประเด็นนี่คู่หนึ่งนี่
สองหน่วยพอ
เอามาตอกใส่บ้างดู
ไข่มันแพงครับ
ไข่มันแพง มันดีกินข้าวกินยังนั่นแหละครับ ตอกไข่ใส่บ่ได้มักขามขึ้นบ่เนี่ยนะครับนี่ เอาไว้แล้วเพิ่งเอามาเพิ่นมาแล้วก็จะไปกันเลย3 หน่วยปุ๊บ คั่นไปที่นี่ครับ คั่นใส่กัน นี่ครับคือขั้นตอนการเตรียมครับตอนนี้เตรียมก่อนเดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันครับอยู่ หนองพุละรอเพิ่นมากันครับ
เรื่องใหญ่รถหอนนะสู้เอาไปด้วย
มาแล้วครับมาไหลหอดน้ำข้างล่างแล้ว เพื่อนฝูงหมู่พวกอายชายคนมายามครับมาเล่นน้ำ แต่รถขามทางบ่ได้ครับรถขามทางบ่ได้ก็เลยต้องย่างต้องไปหนองโอ้กับหนองข้างล่าง เอาครับไปเจอกันอยู่ น้ำเลยครับตรงหนองเลย นี่ครับก็ได้เก็บกระเป๋า ก็ได้เก็บของโอ้หักบ่ครับ เก็บของเก็บกระเป๋าส่วนท่านนี้ก็เริ่มเฮ็ดเบ็ดกันแล้วครับ เริ่มสิดึกกันแล้ว
ไปเข้าไปมันคลองรถ
<laughs> เอาสิดึกก้อนหมูทั้งนี้ เอาดูเจ้าภาพ
เอาเลยเดี๋ยวภาพเปิดงาน
บ่ดึงไปไกลแล้วผมย่านมันของ
ที่หินเหรอไปที่เตี้ยล้วนๆ
เลยเอารถ
เร่งดีๆ เอาบ่ไก่
บ่ไกลกว่า
ดวงแรกครับหลังแรกลงไปแล้วรอชมผลงานครับตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียม อาหารทั้งหมดก็เตรียมเต้น ดึงเลยครับ หลังแรกที่ดึกไปเมื่อกี้นะครับนี่ดึงอีกแล้ว ลองมึงเขาสิเป็นจังไดมาจังได เอาครับ มีโคกมีน้ำสมมีเครื่องดื่มมากินนะครับมื้อนี้ ตัวแรกครับตัวแรกรอชมผลงาน
มาแยกกันไหม
มันของหลังนี่บ่
เป็นของกันบ่
ปลายมันง้อลงไง ลักดำเลย มันว่าแย่อยู่อย่างนั้นบวก
ท่านได้ถือว่า
คนน่ะปลาโดดอยู่กลาง
ปลาโดดอยู่คุณไหม
เดี๋ยวมันลอยมานั่น มันติดกันบ่ ของกันวะ
ของกันบ่
ว่าอยู่ปลายมันก็ดิน
ของกัน
มาลงบ่ครับผู้ใดเกือบแตะ
โอ้ตัวใหญ่เติบ
มันสิหลุดได้ครับนี่
เดี๋ยวผมจับเลยตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวบาดให้ไอ้ลงก็ได้บาด
โอ้ไงเลย
โอ้
เนี่ยแข้งขาสั่นน่ะ
ครับนะ
ใส่ถุงมือจับไง
จับเบ็ดขึ้นมาให้ใกล้นะครับจับเอ็นขึ้นมานะครับ
จับปลามันจับยังไงใส่ถุงมือจับไง
จับเอารถครับมันจีเอ็น
มาท่านแล้ว
อย่ามันหลุดสิครับ โอ้นั่นหลุดพอดีเห็นไหมครับหลุดเลย
ขาดแม่ นี่แต่ขึ้นมาฮอดเนาะ
นี่แหละครับปากมันบ่นี่เป็นไรครับ โอ้ใส่ครับโชว์นี่ครับ
โชว์นี่
นี่ครับ
ประมาณ3 โลแล้วครับ
แม่นบ่สามหมดเลยเนาะ
ครับมันใหญ่อยู่ได้มัน
ใหญ่ครับครับใหญ่ครับเอาแล้วครับหลังแรก มาแล้ว
เดี๋ยวไปตั้ง
ครับเอาเนี่ยไปตั้งให้น้ำเลยครับนั่นละ เอาเต็มมันกับพ่อครับมือนี่
ของแท้เลยแม่ตัวใหญ่
<laughs>
ใหญ่ก็ตัวเขาได้มื้อนั้นเนี่ย
ครับ
มันไข่พร้อมบ่ครับไข่พร้อม
บ่ใครครับ
ของคน
เอา
อ๋อผู้พันเร็ว
มันเบ็ดขาดเลยบ่วัด
หิวขึ้นมาสายมันขาดพอดีเลย
ครับ
หิวเบ็ดเนาะไม่หิวปลา
นี่นะครับเป็นยังก็ต้องลองไปเอากันสินะครับมันสิมันนั่น
หิวปลา
เอาหิวปลาเลยดิ
นั่น
ที่ไปจับบ้องใดมันเอาคืออะไร
หิวดึงเอาซ้ายไปแล้วขาดเลย
หลังแรกครับก็ชมผลงานหลังต่อไปครับ
จะดึงสายมันเลย
เออ
เอาหลังที่สองครับหลังที่สองดึงอีกแล้ว
ถ่ายรูปไหม
เมื่อนั้นก็ไม่หลังนี่ป่ะครับเมื่อนั้นน่ะ ติดตัวใหญ่ไหมหลังเขียวนี่วะ
โอ้
กลางก็เลย
ปานกลางครับปานกลาง
ใส่กลางใส่กลาง
โอ
จับจับจับเอ็ก้
เอ้ยไปจับไปถ่ายรูปให้
เอาเอ็กเอ็ก
โอ้ยลีลาอยู่นี่ละ
<laughs> ได้รุ่นงามครับได้รุ่นงาม
งอ
ขาดพุดตัวเด้ครับตะเก้า
จับหนังมันมาที่ไปจับเห็น
เออจับตัว
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปกันถ่ายรูปรอเอาถือเอาแม่ถือถ่าย
เอา โอ้กะห้อยขึ้นกันท่ายรถเลยเนาะ
<laughs>
แย่อยู่
นะครับผลงานผู้ดังแรกครับนี่
คัดเลยคัดเลย
กำลังงามกำลังงามรุ่นนี้ครับนี่ละ
แค่ได้นี่
กำลัง เป็นเบา
โอ้บรรยากาศร่มๆครับกินดีครับตอนนี้ ดีกินดีเอาดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วทั้งนี้ดึงแล้ว ติดป่ะครับติดแท้ป่ะ แมนแมน <laughs> มาลองดู
หาปลาพอเลย
ตัวเบาพอ
เกาะหรอวะ ก็ใส่วะ
ดึงเอาทั้งพุ่นกับดึงอีกแล้วครับเบ็ดนั่น โอ้ทั้งพุ่นไหม ก็ดึงดีนะครับนั่นไหม ของผมเขาบ่ดึงยักเทีย บาดบาดบาดดึงแล้วบาด ใช่แล้วครับอยู่ไทยละป่า ย่างให้พุ่นครับย่างให้พุ่นนะ เพราะว่าทั้งพุ่นนะย่างเอาไปใส่ทั้งพุ่นนะ มันของหินตรงนั้นบ่โอ้พุ่นนะพุ่นนะป่าอยู่พุ่นนะอยู่มองหินนะเมื่อกี้นะ ย่างกับพี่ครับย่างกับพี่
โอ้นั่น
ครับนั่นอยู่หินอยู่หินข้างหินนะพี่นะพี่ เวียงกับพี่เวียงกับพี่
วัดตรงไหนนี่
นะพี่ครับนะพี่ โอ้ป่าอยู่หินนะตัวบักไงมาแล้วมาแล้วออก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 แล้ว นี่ครับนี่นี่นี่ มาครับหลักมา อู้หู อู้ยเกือบ น้ำเขาเกือบ โอ้ เอาคักปะเนี่ยเอา
โอ้ ตัวใหญ่เลย
2 โลเดี๋ยววัน
2 โลเลยครับ
2 โลได้อยู่ครับ
โอ้ มึงจะ กำมือกำอย่างแม่
เหินกับไรลูกโอ้ บังมือกับคนหน่อยครับบังป่ากับคนหน่อยเด้อบัดนี้
เอา
นี่นะครับโอ้บัก 2 โลเลยครับเดี๋ยว
คักเลย คุณน่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดครับเอาละครับแหละเริ่มเข้ามาแล้ว
ได้แล้ว
ล่มกับแห้งล่มกับแห้งช่วงนี้
ฟังผมกระถูกท่านบาดนี้
เอาบังเบ็ดนั่นครับบังเบ็ดนั่นกระดึงอีกแล้วครับ อุ้ยลมแห้ง อะไรวะบัด นี่เบ็ดของกันครับไผ่ นี่อันนี้ก็มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอามาวันนี้ปลาเจ้ายกเก่งมาโดด
โอ้นะครับติดฮอตทองมาเลยประเทศนี้
ยกเก่งมาเลย
ติดทุกอย่างเลยวะ ติด
คักบ่
สามหน่วยติดสามหน่วยเลย
<laughs> ผู้ไอ้เพิ่นถ่ายเก็บปลาเอาอย่างเดียวครับเก็บปั๊บปั๊บอย่างเดียวเลย
ลูกปวดปลาด้วยครับเนี่ย
ครับ
โอ้ของขอนมืออีก
โอ้คักคักครับพูดนะ เครื่องเข่งอีกแล้วครับมื้อนี้
โอ้ถึงมืออีก
นี่ครับโอ้ นี่เข่งรถครับคุณ นี่
ยอดครับ จะทิมหนึ่งไหม
เอาเต็มนี้พ่อครับมื้อนี้เนาะ
ของแท้เลยเลย
<laughs> ของแท้ของแท้ ในช่วงนี้อยากไม่สายๆนะครับบายแล้วมันล่มครับ กินยากแน่อยู่แต่ก็กิน เอาครับ จะรอชมผลงานต่อไปครับ นี่ครับสุดยอดเคลื่อนครับตัวนี้ เมืองตัวนี้ครับบ่รู้ว่า เอาไหมครับเบิ้งไหมตัวนั้น นี่ไหมครับอู้ถ่ายท่านมาเนาะเมื่อกี้นะครับ
เต็มไหม ไอ้ตัวนี้ก็ไปมันตีนี่ดิ
นี่
เอาถุงแหนมันอยู่ถุงเลย
โอ้
ยกสู้พี่น้องเบิ้งอีกลูกเลยครับ
คือว่าตาย เขาใส่
โอ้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 โตโตโต
บ่มี มันบ่มีตายดอกวะ
เบิ้งครับเบิ้งนะ
บ่ตายหรอก
ปาดก็คนครับเบิ้งเด้อยกให้ดีครับ
ใหญ่อยู่ดีครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ดี
นี่ไหม
เสียวุฒิบุรีรัมย์ครับเสียวุฒิ
บัวธรรมดาครับตัวนี้
โอ้
ออกเอฟเลย
ก็มันตกเองนะครับ
ไม่ได้เก็บปลาดิครับ
อาศัยเขาอยู่
เอา
พูดนะตัวเดียวเขาไปหา
โอ้ยใหญ่เต็มเลยนะ
จนซุปถือว่าล่องเข่งหน่อยไหม
คิดก็มาได้นะ
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ครับ ปา
ป่านี่ว่ามีเก็ด
ปลาบ่มีเก็ดเนี่ย
ทีโททีโท
ของแท้เลย
วันนี้สุดยอดเลยนี่เก็ดมีสันเดียว
ครับ
นี่ก็คือลาบนี่สุดยอดเลยแซ่บครับเมื่อไหร่ไปลาบสุดยอดเลย
ลาบกินครับ
เสียเลยครับพี่น้อง
นี่ตัวมันงามพุ่นนะพระมาเต็มแล้ว <laughs> ได้ตัวเดียวเต็มเลย
เจ็บเลยไหม อัดยาเลยตัวนี้
เอาดึกไหมครับไปดึกไหมอีก
เอาลงเลยตื้นๆนี่ก็ได้วุฒิ
มัน
มันโดดออกได้ไงดิ
มันกระโดดออกตามมือ
เอาแล้วบ่เอาแล้วบ่
ครับเอาอีกแล้ว
ว้าย
แล้วครับ
คือมาแล้วบ่ติดบ่ หลุดอีกแล้วครับตัวนี้หลุดนี่ครับมีอันหลุดอันว่ากินบ่แม่นว่าจะไทยเห็นแต่อันกินได้อ <laughs> อาจจังสิมันก็หลุดก็มีครับนี่บ่ได้
ใจฮ้อนโพด
รุดบ่ครับ
ครับ
เอาใส่เงี้ยไหมครับจังว่ากันไหม ไม่รู้ว่าสัญญาณจะเป็นยังไงเด้อครับทั้งลมทั้งหยังเขาแห้งเลยนะครับลมก็แห้งขนาดตอนนี้เมื่อคืนในน้ำแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเบิ่งเสือผารถ
มาจากตาคน
นี่ครับเบิ่งเสือผาล่มเปียวรถครับผม
เอาเมียได้เอากลับมา
นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายสองครับ เอาเบิ่งไปเลยเขาจะติดง่ายบ่ ท่านก็แล้วแล้วครับขี้ดึกขี้โยดต้องไปอีก เลี้ยงเบ็ดต่ออีก โอ้ลมมาแห้งแล้วเนาะ
เนี่ยมันสุดยอดแล้ว
ลมแห้งครับลมแห้ง
เอาขึ้นเนี่ยนะพอขึ้นเนี่ยนะเนี่ยนะไปไกลเรา กินพอดีแหละ
ขึ้นมา
เราไป น้ำเบ็ดเราก่อน ขึ้นมา เป็นคนเกิด ลงหนาไปนะ
มาเร็ว
รอครับรอเฮ็ดกินรอเฮ็ดกินครับ
เกือบแตก
ดึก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 
เอาลงมาแล้วน้ำมันแล้วเจ้าให้ลง
ไปลมแห้งครับเจ้านี่เอาเดี๋ยวจังได้จะมาเบิ่งดีกว่าครับแต่จะทาแล้วก็ขี้ดนอีกละปลาขี้กิน เรียบร้อยครับบาทสุดท้ายแล้วขึ้นมา คนที่เขางานกะที่เขางาน
ไอ้ นายจ้างโทรนำแล้ว
งานครับ ให้จ้างกันโทษน้ำไปเฮ็ดงานไปเก็บมะม่วงต่อ มันก็ได้ม่วงมาฝากครับโอ้พุ่นนะครับเบิ่งโน้ครับพุ่นนะ
ยกบ่ได้ครับ
บ่ธรรมดาดิ
หนักกว่าหนักกว่ากระซิมในนั่นอีก
นี่ได้ยกไปฮอดรถไปที่ไหนครับ
เก็บในกระซิมยังบ่หนักเท่าปลานี่
คันสิกลับน้ำพันนิ่งได้ครับประเทศนี้
ตอนถือป้าเด้อบาทนี่
ได้
มาเลยตอนฟ้าเลย
นี่ครับคักๆเลย เก็บของกำลังนี่กันกลับครับ เดี๋ยวมันก็จะไปส่งเขาในฟาร์มเมื่อครับจากไหนเบิ้ง ไม่เปิดเบิ้งชัดให้มันชัดเจนครับ ไปครับปฏิภาคสิได้ปลาก็จะพากันย่างไปหารถ
ให้ผู้เฒ่าหิว กระซิบฝาได้ครับ
เก็บของเก็บหยังไปเรียบร้อยครับ
ไม่รู้หนึ่งย่าง
ตอนมาเนี่ยตอนกลับเริ่มเซ่แล้วครับประเทศนี้
ย่างให้มันตรง
<laughs> นี่ครับไปแล้วเพิ่นครับเพิ่นนะ ไปย่างไปหากันอยู่รถพุ่นแล้วครับจังไปเบิ้งครับอยู่บ้านพัก ที่เป็นยังไงครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านพักครับ มาแล้วครับเพิ่นมาจากน้ำเลยครับ โอ้ ขี่ออกมาท้ายรถกระบะครับ ใช่บาทนี่ปลา ของเต็มรถเลยครับ จะไปบ้านพัก นี่แหละทางไปบ้านพักไปทั้งสิ้นละ เบิ่งสภาพพื้นที่แห้งแล้งมาก ดูจะมีน้ำยุ่ยไกล ไปเจอกันที่บ้านพักครับ ถึงบ้านพักเรียบร้อยครับ
ปลาลงมาแบ่ง
เอาน้ำเอาไปกินรถครับน้ำ
ไปนี่
ทั้งผมนี่แหละ
เอาไทยจนวัด
บอกเพิ่งไทยนี่แหละครับ
มาเอาปลาลงไป
มาลงไปมา
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยครับ
เอาโชว์กล่องหน่อย
มาถ่ายรูปไหม
เอาโชว์กล่องหน่อย
เอาโชว์กล้องเบอร์โชว์นี่ก็ได้ครับนี่เบิ่งดูนี่
ครับผม โอ้ย
โอ้มือน่าตัดเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ไหม
นี่ครับนี่ครับ
มันเริ่มตายแล้ว
มาทางนี้กันเลยครับโอ้แต่ว่า
มันแดด
โอ้ครับคุณน่ะ
ครับ
ตัวใหญ่แบบที่นี่
แต่ว่า ได้การอยู่
เอาบ่เอาไม่กินนะครับ
โอ้มีอยู่ครับในตู้
นี่หมอนี่กำลังจกโชว์ครับ จก
ดึงหัว
นี่แหละ
โอ้นาเมือง
ไม่ได้ดึงหางครับ
ว่าต่ำกว่า 4 โลนะตัวนี้นะ
ป่าโลดพุ่นนะครับ เมืองคนกับป่าโลด
มาครับ มา
เอาเบิ่งหน้าคนกับป่าครับ
ใหญ่กว่าหนาไหมใหญ่กว่าหนาไหม
เบื้องหน้าคนเบื้องหน้าป่าไหม
3 โลได้ครับตัวนี้ 3พุ่นครับ
หน้าคนเฮียก็หน้าป่าอะไรเติบอยู่ ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับเดี๋ยวเราเอาน่องงัวครับ
แม่นอยู่
ว่าอันไอ้แล้วบ่เอาไปกินน่ะ
โอ้บ่เอาดอกครับ
เอาแบ่งไปกินนะครับ
เอา
นี่นะน้ำอยู่นี่ครับ
คือบ่เอาไว้กินไหม
น้ำก๊อกน้ำนี่ได้เลยครับ
แต่ว่า เอาปลาไปกินนะครับนี่
เอาคือบ่เอาไว้ไหม
แต่ผมคิดมากกับเลี้ยงเต็มตัวอยู่
บาดเบิ่งในอีกน้องนึงในตู้หน่อยนะครับ เอาไปเลยครับให้พี่น้องผู้มาเยี่ยมเอาไปกินน้ำ เอาน้องงัวไปให้พ่อครับแบ่งน้องงัวไปให้
โยแม่น้องงัวแม่
<laughs> เพิ่นนะครับสองน้องพุ่นแล้วบักใหญ่เลยครับน้องงัวเอาน้องงัวไปกินกันครับ ให้ทั้งป่าทั้งน้องงัวไปฝากกัน
พอดีน้องใหญ่อยู่นี่
ครับ
พอดีละไล่พอดีละ
ไปรถแล้ว
แม่ใจดงเมียแม่
ไม่ดีนะครับ หอนละลายเลย
นี่ผู้เพิ่นสิไปเฮ็ดงานกับไปเฮ็ดงานครับบัดนี้เฝ้ากับเฝ้า
ปลาอะไรมันเย็นปลา
คนเอางัวบ่ครับนี่
น้องงัวครับน้องงัว
น้องงัวแม่น้องเมียได้ เอา
อุ้ยสิบ่ปิวบ่ครับ
อันนี้เหลือแต่ต้มนะครับ
มาบักไงได้ไหม
ว่าเอาเข่งทับรถครับเอาเข่งปลาทับรถเปียงไปแป๊บเดียวนะมัน
น้องงัวไหม
ล่างล่าง
คันตายก็สิตายแล้วล่ะ
ต้มเลยก็ได้ครับ
นี่เอา
ไอ้นั่นแม่
ไอ้วุฒิอันนี้ได้ดองได้ดอง
เอาเจ้าแบ่งไว้ยักตัว
ได้น้อง
ได้กระปุก
เด้อตัวต้องตัวมาไป
เมียไหม
ปลาครับ
แบ่งไว้อะไรหรอก
น้องงัวไปดิ
ต้องผมโอ้ยในตู้เย็นเต็มอยู่ป่า
เอาไหมพี่
โอ้ขอบคุณนะครับ
ครับครับได้เดี๋ยวไปกินนะมาหาก็อยากให้ได้ไปกินนี่แหละครับ ย่านแต่ว่าได้อยู่
โอ้แต่ว่าคุ้มค่าครับขอบคุณครับ
คุ้มค่าครับคุ้มค่าครับ
เราได้นี่
แต่บ่มีเหล้าก็บ่ได้หลายเด้เนี่ย
อันว่าพี่ไอ้เล่าครับเจ้านี่
บ่ได้เลยเนาะ
ยากอยู่เพราะว่าพี่ตัวใหญ่มากมากกับดึงมากอ่ะ
ครับ ว่างๆค่อยมาไหมครับ
ครับผม
โอ้นับบ่ได้นับบ่ได้เออนับบ่ได้
ไม่แจกแล้ว
เอาไปครับความพูดที่ไปเฮ็ดงานกันเลย
ครับ
4 โมงเหรอย่านบ่ทันงานครับ
ไอ้นี่แหละนี่ยากน้ำผู้นี้แหละผู้เดียว
ครับผม เอาไปโชคดีครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่ มือหลังมาไหมพี่
ครับผมว่างๆค่อยมาครับประสานมาเร็วๆนี่แหละครับเกือบเป็นภาพไปเที่ยวกันมื้อนี้
โอ้ตัวใหญ่ดี
เอาเบียร์เขายังวะเขา
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไอ้เบียร์เขายังวะ
ได้น้องงัวไปอีกสองน่องครับ
นี่จะทิ้งเอาออกมาเลย
ไปครับเดี๋ยวเราจะเก็บน่องงัวยังไว้ฝากอีกครับ
ตีน้ำตัวบ่
เอามาทุกอย่างไป
นี่กระติกน้ำเลย
เอาตีน้ำตัวใช่ปะ
อันนี้เด้ไป
น้ำเอกไหมเอ๊ะนั่นน่ะเอาจบไปจบไป
อันแหมมีปลาขายหนึ่ง
จบไปเนี่ยเบียร์นั่นเบียร์นั่น เบียร์นั่น
ได้คุ้มค่าได้เต็มเข่งเลยครับนี่
เอาตีน้ำมาเลยนั่นแหละ วันนี้มื้อนี้ขอกราบสวัสดีนะครับผม
ได้ไปกินเอารถมา ครับผมครับขอบคุณหลายครับที่มาเล่นมาเยี่ยมยามถามข่าวกัน
FC ทุกท่านนะครับผม โอเคครับผมโอ้ยเดี๋ยวมื้อหน้าให้มาใหม่นะครับผมค่อยเจอกันไหมเนาะ
<laughs> ครับครับครับ
เดี๋ยวผมมาฝากไหมครับ
แล้วก็เดี๋ยวมัวฝากไหม
ครับ เมื่อได้บ้างผมสิไปถ่ายอยู่ด้วยครับคลิป ลงแพ็ก
โอ้ครับผม
ช่วงนี้กำลังแพ็คหลายเลย
ครับครับครับ
ติดต่อ อาจารย์เอเลย
ได้ครับได้ครับไปโชคดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ครับ เรียบร้อยครับส่งเพิ่นกลับบ้านเพิ่นผู้นึงเพิ่นสิไปเฮ็ดงานต่อครับ เข้างาน4 โมงแลง ตอนนี้ก็หา <laughs> บ่าย 3:56แล้วสิทันบ่น้อครับ ไปครับสวัสดีครับผม นะครับได้หน่อไม้พร้อมครับได้หน่อไม้ไปกินน้ำ เพิ่นซับหน่อไม้จากนี่แหละครับไป แล้วครับไปเรียบร้อยเดี๋ยวมื้ออื่นจะมีทีมงานหนึ่งมา <laughs> ว่างว่าละว่า <laughs> ทีมงานนักกีฬาครับ
ทำงานครับ
ว่าที่เขาบ่าย 3ครับมื้ออื่นเนาะลืมครับทีมงานฟุตบอลนักฟุตบอลเพิ่นสิมาตกปลาอีกครับ เอาจังไดจะเจอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับ